หน่วยการเรียนรู้สารละลายกรดเบส เรื่องการตรวจสอบความเป็นกรดเบสของสารละลายตอนที่หนึ่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้ทดสอบเรื่องคุณสมบัติของความเป็นกรดเบสไปเมื่อครั้งที่แล้ว ต่อไปเราจะมาทบทวนกันก่อนนะคะ เพื่อนๆยังจำได้ไหมเอ่ย ว่าคุณสมบัติของสารที่เป็นกรดและเบสเป็นอย่างไร หลังจากการทดลอง เดี๋ยวเราจะมาทบทวนความจำพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆ คะ จากการทดลอง ถ้าสารใดเป็นกรด สารนั้นจะเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง หากสารนั้นเป็นเบส จะเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน และถ้าสารนั้นเป็นกลาง จะไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสทั้งสองสี นอกจากนี้ยังสามารถจำแนกคุณสมบัติอื่นๆของสารที่เป็นกรดและเบสได้อีก เดี๋ยวเราจะให้พี่ยูเรนัสช่วยทบทวนให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆ คะ นอกจากการตรวจสอบสมบัติความเป็นกรดเบสที่เราทำการทดลองไปด้วยกระดาษลิตมัส และใช้ผลการตรวจสอบเป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มของสารแล้ว เพื่อนๆคิดว่านอกจากกระดาษลิตมัสแล้ว ยังมีสารอื่นใดอีกบ้างนะคะ ที่สามารถนำมาตรวจสอบคุณสมบัติของความเป็นกรดและเบส เราไปทำการทดลองแสนสนุกกันเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาทดลองเรื่องการตรวจสอบความเป็นกรดเบสของสารละลายอื่นๆกันค่ะ ก่อนอื่นจะทำการทดสอบ เพื่อนๆต้องเตรียมอุปกรณ์ และสารเคมีในการทดลองก่อนนะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับอุปกรณ์ในการทดลองนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง น้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สอง สารละลายบรอมไทมอลบลู ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเอทานอล จำนวน ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สาม สารละลายเมทิลเรด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สี่ สารละลายเมทิลออเรนจ์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ห้า สารละลายฟีนอฟทาลีน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร หก Universal Indicator จำนวน ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เจ็ด หลอดทดลองขนาดเล็ก จำนวน สิบห้า หลอด แปด ที่วางหลอดทดลองจำนวน สิบห้า อัน เก้า หลอดหยดจำนวน สิบห้า อัน เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะเพื่อนๆ โดยขั้นตอนการทดลองขั้นตอนแรก ให้เพื่อนๆใส่น้ำส้มสายชูลงในหลอดทดลองขนาดเล็ก ห้า หลอด หลอดละ หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นเติมสารละลายที่เตรียมไว้ ได้แก่ บรอมไทมอลบลู ฟีนอฟทาลีน เมทิลเรด เมทิลออเรนจ์ และ Universal Indicator ลงในหลอดที่ หนึ่งถึงห้า ตามลำดับ จำนวนหลอดละ หนึ่ง หยด สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผลการทดลอง หลังจากที่เพื่อนๆเติมสารละลายลงไปในขั้นตอนที่สองแล้ว จากนั้นเพื่อนๆทำการทดลองซ้ำเช่นเดียวกับข้อหนึ่งและข้อสอง แต่เปลี่ยนไปใช้น้ำส้มสายชูที่เจือจาง ให้มีความเข้มข้นลดลงเป็นหนึ่งในสิบเท่า สังเกตผลและบันทึกผลการทดลองด้วยนะคะ จากการเติมน้ำส้มสายชูที่มีความเจือจางเข้มข้นลดลงเป็นหนึ่งในสิบเท่าแล้ว ต่อไปให้เพื่อนๆทำการทดลองซ้ำเช่นเดียวกับข้อหนึ่งและข้อสองอีกครั้ง โดยครั้งนี้น้ำส้มสายชูจะมีความเข้มข้นลดลงเป็นหนึ่งในร้อยเท่า อย่าลืมสังเกตและบันทึกผลการทดลองด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูผลการทดลองกันบ้างนะคะ หลังจากที่เราทำการทดสอบกับสารละลายดังกล่าวไปทั้งหมด ซึ่งผลการทดลองทั้งหมดที่ได้มีดังนี้ เพื่อนๆคะ เราจะแบ่งผลการทดลองออกเป็นสามช่วง ตามความเข้มข้นของน้ำส้มสายชูที่เติมลงไปนะคะ ดูตามตารางไปพร้อมกันเลยนะคะ เมื่อเติมน้ำส้มสายชูไปในความเข้มข้นหนึ่งต่อหนึ่งเท่า ผลที่ได้คือ บรอมไทมอลบลูจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้ม ฟีนอฟทาลีนไม่มีสีใดๆ เมทิลเรดจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม เมทิลออเรนจ์จะเปลี่ยนเป็นสีแดง Universal Indicator จะกลายเป็นสีส้มเหลือง และผลการทดลองในช่วงที่สอง เมื่อเปลี่ยนจากน้ำส้มสายชูเป็นความเข้มข้นที่หนึ่งต่อสิบเท่า ซึ่งผลการทดลองมีดังนี้ บรอมไทมอลบลูจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ฟีนอฟทาลีนยังคงไม่มีสีใดๆ เมทิลเรดจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เมทิลออเรนจ์จะเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่อน Universal Indicator จะกลายเป็นสีเหลืองเข้ม และผลการทดลองในช่วงที่สาม เมื่อหยดน้ำส้มสายชูที่มีความเข้มข้นหนึ่งต่อหนึ่งร้อย ซึ่งผลที่ได้คือ บรอมไทมอลบลูจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อน ฟีนอฟทาลีนไม่มีสีใดๆ เมทิลเรดจะเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่อน เมทิลออเรนจ์จะเปลี่ยนเป็นสีอ่อนกว่า Universal Indicator จะกลายเป็นสีส้มอ่อน จากการทดลองเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสารละลายชนิดเดียวกันที่มีความเข้มข้นต่างกัน จะให้ผลการทดสอบกับสารแต่ละชนิดต่างกัน เป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูสรุปผลการทดลองกันเลยค่ะ จากผลการทดลองดังกล่าว เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีสารบางชนิดที่เปลี่ยนสีได้เมื่อทดสอบกับสารละลายที่มีความเป็นกรดเบส เรียกสารนี้ว่า indicator สำหรับกรดเบส และสาร Universal Indicator ใช้ระบุความเป็นกรดเบสของสารละลาย ในลักษณะเป็นค่า พี เอช ของสารละลาย ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสี่ ซึ่งเป็นตัวเลขที่แสดงความเป็นกรดเบส สำหรับตัวเลขหรือค่าที่แสดงความเป็นกรดเบส เพื่อนๆสามารถแยกได้ดังนี้ ถ้าสารละลายที่มีค่า pH เจ็ด จะมีสมบัติเป็นกลาง และสารละลายที่มีค่า pH น้อยกว่า เจ็ด จะมีสมบัติเป็นกรด และถ้าสารละลายที่มีค่า pH มากกว่า เจ็ด จะมีสมบัติเป็นเบสค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ทดลองเรื่องการเป็นกรดเบสของสารละลายมาแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ว่าค่า pH ของแต่ละสถานะนั้น คือค่า pH ที่เท่าไหร่ อย่าลืมกลับไปท่องจำให้ขึ้นใจนะคะ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ